วันนี้แหละจะเป็นวันตายของแก ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ย พวกแกกลั่นแกล้งฉัน ใส่ร้ายฉันสารพัดสารเพ ตอนนี้ฉันเป็นยอดนักสู้แล้ว วันนี้ล่ะ แกต้องตาย อืมมานี่กระแทกกระแทกกระแทกนี่แค้นเหลือเกิน รอบนี้แพ็คคู่อย่างนั้นเหรอ <laughs> จะต้องตายกันให้หมด นี่นี่ โอ้โหเละเลยนะคะ โอ้โหรอบนี้นะคะมีกล่องไม้อยู่ด้วยนี่คิดว่ามีกล่องไม้แล้วจะรอดอย่างนั้นหรอ โอ้เรามีภารกิจนะคะจะต้องช่วยหัวหน้านะคะอืมยังไงผมก็ช่วยคุณอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่ผมทำงานคุณก็คอยช่วยผมตลอดสอนงานผมตลอดเอาละมาอยู่ข้างหลังผมก่อนโอ้ <laughs> โอ้โหนี่จับเบาๆเองนะเนี่ยเออผมขอโทษครับผมมือหนักไปหน่อยเอาใหม่นะคะรอบนี้เราจะต้องจับคุณลุงคนนี้แบบเบามือที่สุดนะฮะโอเคโอ้โห โอ้ฉันคิดว่าฉันคงไม่รอดแล้วแหละ <laughs> อะไรวะนี่ขนาดวางเบาๆนะเนี่ยเอาละเราจะต้องเบามือที่สุดเอาละอืมใจคอไม่ค่อยดีเลยเวลาวางลุงแกเนี่ยเอาละตายตายตาย ตายอุ้ยโดนลุง <laughs> อะไรวะยังไปโดนลุงเขาอีก โอ้ อะไรวะเนี่ยลุงนี่บอบบางเหลือเกินนะเนี่ยเฮ้ยอะไรกัน ตายซะนี่ทีเดียวพออ้าวสรุปว่าตายไปเนี่ย อ๋อ ดีนะที่ตายโอ้โห รอบนี้แหมโอ้โหอ้าวเฮ้ยกระเด็นไปแล้ว เฮ้ยเอาว่ามันมีพลังว่ะ เอ้า ไม่ไปด้วย เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่นะคะนี่เราต้องรีบเราต้องรีบจัดการมัน มาตามนี้นะฮะโอเคง่ายๆเลยนี่ <laughs> โหง่ายๆเลยปล่อยไม้ลงไป นี่ทุบหัวตายแบบไม่รู้ตัว โอ้โหรอบนี้นะฮะมาเป็นขโยงนี่พนักงานเงินเดือนอย่างนั้นหรอนี่ มาสิไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงนี่ <laughs> มาย้อนสอนน่ะอืมตอนนี้ฉันทำงานพวกแกก็กลั่นแกล้งสารพัดนี่ โอ้โหรอบนี้นะฮะง่ายๆเลยเอานี้ลงมาแล้วก็ตกตุบตุบตุบ <laughs> รอบที่แล้วพี่ชายของฉันได้แก้แค้นไปรอบนี้แหละฉันขอสาดสางคดีของฉันบ้างละกันนะอืมบังอาจมาบอกว่าฉันมีกิ๊กจนฉันต้องเลิกกับแฟนมานี่เนี่ยกระแทก <laughs> ไม่โดน อ๋ออันนี้เป็นปืนอันนี้เป็นปืน เปี้ยวโอ้โหขาดท่อนอ๋ออันนี้เป็นปืนนะฮะวันนี้โอ้ยโอ้โห เด้งไปเด้งมาว่ะโอ้โห โห อันนี้เราต้องยิงทะลุเลยไหมเนี่ยโอ้โหพลังเกรียนมากโอ้เอาว่ะรอบนี้ <laughs> เจอไอ้บอสตัวสีม่วงนี่อีกแล้วมาพี่จะต้องทำการยิงข้างบนทับ <laughs> <laughs> ตัวยับยุยี่ โอ้โหอันนี้ง่ายๆเลยนะฮะยิงผ่านเป้าโอ้โหมันปัดได้ปัดได้งั้นเหรอนี่ <laughs> สกัด ดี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  <laughs> ยิงแบบรัวๆนะคะ อืมมองหน้าทำไม ฉันไม่ได้มองหน้าใครมองหน้า แกนั่นแหละมองหน้ามันมีปัญหาโอ้ยอุ้ยมันเด้งมันเด้ง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อ๋ออันนี้เราต้องทำการเด้งนะคะยิงแบบเด้งเด้ง โอ้โหรอบนี้รู้สึกทีแรกพี่ก็รู้สึกว่าอ่าตัวนี้มันเกรียนนะฮะไปไปมามาแม่งเล่นยากว่ะ <laughs> โอ้โหเด้งอ่ะเออเด้งเด้งโอ้โหรอบนี้ยืนกันหน้าสลอนเลยนะพ่อแก นี่ โอ้โหรอบนี้ มีไอ้ม่วงสามตัวเลยว่ะโอ้โหง่ายมากอันนี้โอ้โห โอ้โหรอบนี้เด้งเหมือนเดิมยิงไปโอ้โหมันปัดได้จะต้องยิงผ่านไม้ อะไรมา <laughs> โอ้ไม้ไม้กำลังจะหลุดโอ้โหมีภารกิจปกป้องหัวหน้าโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอออีกนิดนึงเออแม่ อ้าวลุงเป็นลม <laughs> ลุงเป็นลมเฉยเลยอ่ะโอ้ เฮ้ยโอ้ โอ้โหเละเละเป็นขี้เลย โอ้โห นี่สวนสวนโอ้โหสวนยังไม่ได้แบบนี้ เฮ้ยแน่ปัดปัดมีปัดเออเดี๋ยวรู้เลย <laughs> ก็หลังแอ่นไปเลยสิคะ อืมมายิงไม้ให้มันตกลงมาทับหัวโอ้โห <laughs> เจาะกลางกระบาลเลยอะ โอ้โหรอบนี้รอบนี้เราอุ้ยอุ้ยอุ้ยสะกิดไหล่ลุงไปนิดเดียวลุงขอโทษทีที่ทำให้ยอกโอ้ไม่เป็นไร โอ้โหลุงเล่นสไลยอกเลยอืมรอบนี้เอ้ยโอ้โห อ้าวหลุด ตายแล้ว อ้าวชิบหายแล้ว อ้าว ตายแล้วต้องเริ่มใหม่ เอาละนี่กระเด้งไปกระเด้งไปเออ <laughs> โอ้โหรอบนี้มีระเบิดว่ะโอ้โหมันป้องกันได้ระเบิดตุ้มโอ้โหง่ายมาก โอ้โหอันนี้มีระเบิดอยู่ข้างล่างนี่ฟันนี้ไปก่อนเลย อ่าเด้งไงวะโอ้ ต้องเอาล่างตกลงไปให้โดนระเบิดนะคะโอ้โหอันนี้ จะโดนลุงไหมเนี่ยเฉียดเฉียดหัวหน่อยโอ้ <laughs> เฉียดหัวกระบาลไปนิดหนึ่ง อือรอบนี้มาว่ะเอาว่ะเล่นจนน้ำมูกไหลหมดแล้วเนี่ยเออเอา เออ <laughs> นึกว่าพลังจะไม่ไปถึงแล้วน่ะ ตัดไม้ตัดไม้ทำไรป่าโอ้โหนึกว่าจะไม่ตาย เอาว่ะรอบนี้มันเอ้ย เฮ้ยไม่ได้อ่ะ นี่เอาเอ้ย เอ้าไปไม่ถึงอ่ะกลับตัวก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง เอ้า เอ้าไม่ไปไม่ถึงวะ what เอ้า ไม่นะคะไม่โอ้โหอ้าว แล้วเมื่อกี้ปล่อยพลังไม่ติดอะไรวะ หนึ่งอะทำไงอะ ทำไงวะ เอา กลับตัวก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงเอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่นะคะรอบนี้เราจะต้องเอาให้ได้เลยเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนเดี๋ยวรู้เลยว่าจะตายยังไงอู้ <laughs> เรียบร้อย โอ้รอบนี้แอบยากนิดนึงนะนี่แต่ก็ไม่เกินความสามารถของฉันหรอกนะ <laughs> โอ้โหรอบนี้ว่าว่ามาสอยตัวบนก่อนแล้วกัน <laughs> แค่มือมันก็ระเบิดอ่ะเออแค่มือตกไปโดนระเบิดระเบิดก็ทำงานแล้วสุดยอดไปเลยไหมล่ะโอ้ <laughs> เป็นค้างคาวปะเนี่ยโอ้โหกับหัวกับหางเด้งไปเลยนี่ <laughs> อ้าว โอ้โหง่ายๆมากเลยอันนี้ง่ายมากอันนี้ง่ายมากเลยเพื่อนๆโอ้ ห้อยหัวห้อยหางอีกแล้วอะนี่อันนี้ก็ง่ายสุดๆ <laughs> ไปเลยลอยดาวอังคารไปเลยเพื่อน <laughs> อ้าว ผ่านไหมเนี่ยอ๋อสรุปว่าเอาไม่ดาวไม่ได้ดาวด้วยเอาใหม่มาเดี๋ยวพี่จะลองใหม่นะฮะ อุ้ยมันมัน เนี่ยมัน เอ้าบั๊กเกิดบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เอ้า เฮ้ย โอ้ มีอาการยิงด้วยว่ะโอ้ <laughs> มีการซุ่มยิงด้วยอ่ะทุกคนสุดยอดไปเลย มาไม่ได้ไม่ได้ดาวช่างมันนะคะด่านเมื่อกี้ไม่เอาแล้ว ปึ๊บ เอ้าตกสิ <laughs> แค่เศษไม้ตกก็ตายแล้วอะ โอ้โหมาหลังๆนี่พี่ไม่ได้ดาวเลยนะฮะไม่เป็นไรช่างมันช่างหัวดาวมันนะคะขอแค่แบบผ่านด่านก็พอนะคะยิงแม่งเลยนี่นี่ไม่ <laughs> รอสไนลิงแม่งเลย <laughs> ยิงโดนจมูกเฉยเลยอะ เอ้า ไม่ตายอะพลังหมดปะเนี่ย เอาใหม่นะคะเอาใหม่ นี่เอาโถโถเมื่อกี้ไปยิงเด้งกำแพงอยู่ได้ โถแค่นี้เลย อ่าโอ้โหด่านนี้นะฮะมีหัวหน้าของเรายืนอยู่ข้างหลังห้ามโดนแกเด็ดขาดถ้าโดนนี่เป็นเรื่องเลยนะฮะออกข่าวช่องสามเลยทีเดียวเชียว ไม่เวอร์นะฮะพูดจริง เอาไงดีวะ อ้าวเฮ้ยไม้ไม้อย่าเฮ้ยไม้จะไปโดนลุงแกแล้ว <laughs> เอาไงดีเอาพลังหมดตายแล้วเริ่มใหม่ดีกว่า พลังหมดนะคะพลังหมดเอาละอ่าละเฉือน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 ไม้นะฮะอ่ะไม่ไม่ตายวะ ไม่ตายวะ เด้งเด้งไม่ได้ เด้งไม้ไหมเด้งไม้ไหม อ้ายลุงอุ้ย ลุง <laughs> ลุงไปแล้วทุกคน ลุงขอโทษ โอ้โห เอาไงวะ เดี๋ยวเราต้องเราต้องอุ้ยไม่ได้เดี๋ยวโดนหัวลุงนี่เฉือนไปเลยเออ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 โอ้ยลุงลุงลุงอย่าตายลุงอย่าตายลุงยังไม่ตายลุงยังไม่ตายหรอกเพราะลุงมีเก้าชีวิตตอนนี้เหลือเจ็ดชีวิตแล้วโอ้โหเสียงหลงแป๊บหนึ่ง เสียงหายโอ้รอบนี้มาเป็นขโยงแล้วหัวหน้าเราเยอะมาก โอ้ยโอ้โห <laughs> โอ้แล้วเด้งโดนลุงด้วยอ่ะ โอ้ยเหนื่อยเว้ย เอ้ยเรียบร้อย อุ้ย แล้วขาอยู่บนหัวลุง ขาหลุดอยู่บนหัวลุงเฉย โอ้โหกลับหัวกลับห่างไปหมดเลยเอาละพลังมีขีดจำกัดด้วย นี่ไงเด้งไป <laughs> เรียบร้อยไม่ผ่านให้มันรู้ไปนะคะโอ้โหโหสมองฉลาดแหลมมากเลย โอ้โหรอบนี้ ก็ง่ายอยู่นะนี่ง่ายอยู่เด้อเรียบร้อยเอ้ย